อยู่กับพวกเรานะคะในรายการ The Battle รายการที่จะหยิบประเด็นร้อนมาถก
แล้วก็ยกเอา cool gadget มาเทียบ
และสำหรับวันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่างช่วงของ Hot Battle เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องประเด็นของกล้อง ทุกวันนี้กล้องถ่ายรูปที่เรามีเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้กันแล้วนะคะ กล้องดี
ทำไมอ่ะ
เอส แอล อาร์ กล้อง Compact โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพก กล้องมือถือเรามีความละเอียดบางทีสูงกว่ากล้อง
อ๋อ
Compact อีก
เน้นถ่ายเร็วแล้วก็แชร์เร็ว
แล้วแบบนี้เรายังจำเป็นต้องซื้อกล้องถ่ายรูปแบบเดิมๆอีกหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มาคุยกันค่ะ
แล้วก็ส่วนในช่วงของ Cool Battle นะครับ เรามีสมาร์ทโฟนขนาดเล็กจอจิ๋วแต่สเปคแรงจัดเต็มนั่นคือ Xperia X Compact จาก Sony
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวมาเริ่มอัปเดตข่าวสารกันก่อนเลยกับช่วง Battle Update ค่ะข่าวแรกของเรานะคะมาเริ่มต้นด้วยว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทางค่าย เอช ที ซี ค่ะ ที่ตอนนี้มีข่าวลือออกมาแล้ว ว่าจะมาพร้อมกับ codename ที่มีชื่อว่า Ocean ค่ะ แต่กันนั้นหลายๆคนก็เอ๊ะ codename ตัวนี้มันจะมีจริงหรือไม่มีจริง คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีทั้งข่าวหลุดแล้วก็ภาพรั่วออกมาก่อนหน้านี้ว่า เอช ที ซี จะมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะ มาสามตัวรวดเลยด้วย
อืม อ่าใช่แล้วครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง เอช ที ซี เขามีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ออกมาสอง
อืม
รุ่นด้วยกัน ก็คือ HTC Desire สิบ Lifestyle
ค่ะ
แล้วก็ HTC Desire สิบ Pro ครับคือจะเป็นการแยกส่วนหนึ่งคือเป็นเรื่องของการเอ่อเน้นของเรื่องเสียง
อืม
ก็คือตัว Lifestyle แล้วก็ตัว
ค่ะ
Pro จะเน้นเรื่องของกล้องถ่ายภาพ
อืม
ซึ่งพอเปิดตัว สอง นี้เสร็จไม่ทันไรนะครับ
อืม
ทางทีม HTC Creative Lab เนี่ยเขาก็มีการปล่อยคลิปออกมาบอกว่านี่คืออะไรที่แบบเป็นอะไรที่เป็นคอนเซปต์ดีไซน์ของตัว
ค่ะ
เอช ที ซี แบบใหม่ออกมา
อื
ซึ่งก็บอกว่าเป็นแค่คอนเซปต์เท่านั้นไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย
ม
แต่ปรากฏว่าทาง
ค่ะ
Twitter Lab to Fur เนี่ยซึ่งเขาชอบปล่อยข่าวหลุดของทาง
ค่ะ
เอช ที ซี บ่อยๆเออแล้วก็แม่นมากๆกลับก็มีการทวีตออกมาบอกว่าเป็น
แล้วก็แม่นนะ เออ
HTC Ocean หนึ่ง สอง มี สามรุ่นว่างั้นเถอะ
มีสามรุ่นมี Ocean Master มี Ocean Smart แล้วก็มีตัว
อืม
Ocean Note
ใช่
แต่ก็น่าสนใจนะคะคำว่า Ocean เนี่ยมันเกี่ยวกับน้ำอ่ะ ปกติอุปกรณ์ไฟฟ้าจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับน้ำน้ำหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่แน่หรอกเพราะว่า
หรือจะทำมากันน้ำ
อาจจะเป็นเรื่องของรุ่นใหม่ที่แบบว่าเป็นแบบมันปรับขนาดใหม่แบบปรับดีไซน์ใหม่หรือปรับรุ่นใหม่ของตระกูลเอช
กว้างใหญ่เท่ามหาสมุทรอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ที ซี ไปเลย เอออะไรประมาณนี้จากที่แบบว่าตอนนี้มีดีไซน์ใช่ไหมการที่มีตัว
หรืออาจจะเป็นเรื่องของดีไซน์ป่ะ
HTC Ocean ออกมา สาม รุ่นเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังไม่สามารถจะมา บอกได้ว่ามันจะเป็นซีรีส์ใหม่ของ เอช ที ซี เลยหรือเปล่า
อืม
จากที่ตอนนี้มีซีรีส์ตัว สิบ
ค่ะ
สิบเอ็ด อะไรพวกนี้หรือว่าในกลุ่มของดีไซน์ที่เป็น mid range หรือว่าเป็นกลุ่มตลาดกลางนะครับ
อืม
เพราะว่า Ocean เนี่ยอาจจะเป็นแค่ชื่อในห้องแลบ หรือในส่วนของการทดลองอยู่
อาใช่
ถึงเวลาเปิดตัวมาจริงๆ อาจจะกลายเป็น HTC สิบเอ็ด
หรือเปล่า
สิบเอ็ดตัวหนึ่งที่เหลือเป็นอีกสองรุ่นที่ออกมาก็จะเป็นซีรีส์ดีไซน์ไปก็เป็นได้นะ
ก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าจุดเด่นของซีรีส์ตัวเนี้ย คือจะมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนที่สั่งงานด้วยระบบการทำมือ gesture นู่นนี่นั่น ไม่มีปุ่มเลยสักปุ่มเดียว
อืม อ่าใช่ใช่
อาจจะแบบเคาะๆเปิดหน้าจออะไรอย่างเงี้ย
เคาะสไลด์จากด้านข้างบนลงล่างอะไรเพราะว่าจริงเอช
สับๆอาใช่ๆ
ที ซีเคยทำแบบนี้มาแล้วรอบหนึ่ง ตอนที่เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นการสไวป์ให้ไถไปทางซ้ายเพื่อเปิดแอปพลิเคชันไถไปทางขวาเปิดกล้องอะไรแบบนี้ก็เคยมีมาแล้ว
หรือจะกลับมาทำใหม่ยังไงก็ต้องคอยติดตามกันนะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ เป็นเรื่องราวของรถยนต์ที่หลายๆคนเนี่ยโอ้ยอยากได้มากเพราะมันล้ำสุดๆกับ Tesla แต่ยังไม่มีมาขายในบ้านเรา
อ่าใช่ครับก็เป็นรถที่เรียกว่าเป็นรถในฝันเลยก็ว่าได้ตอนที่ไปอเมริกาก็ไปเห็นมาก็แบบโอ้โห
จริง โอ้เท่มาก
มันสวย นะครับส่วนนึงคือเรื่องของการที่มันเป็นรถแบบไร้คนขับได้
ค่ะ ใช
คือสามารถจะเปิด
่
autopilot ให้มันพาเราขับยาวๆได้เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราจะขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เงี้ย
อืม ซึ่งตัวนี้จุดเด่นก็คือเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าซึ่งถือว่าเป็นพลังงานสะอาดที่หลายๆคนอยากให้เอาเข้ามาขายในบ้านเราเหมือนกันแต่ก็ยังติดปัญหาหลายอย่างนะ
อืม ก็เคยมีข่าวบ้านเรามีข่าวลือนะว่าเข้ามาเปิดตอนนั้นน่ะ
แต่มันก็ติดปัญหาหลายอย่างเหมือนกัน
แต่ก็เหมือนกับเงียบหายไปเลยเหมือนกับตอนแรกเหมือนกับประกาศว่า
ใช่
Tesla จะมางานมอเตอร์โชว์เลยสักอย่างปรากฏว่า
ก็หายไป ช่วงนี้ก็ดูเหมือนจะมีข่าวแว่วๆมาอีกแล้วนะไม่รู้จะมาหรือไม่มายังไงรอติดตาม
อีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
แต่ว่าข่าวที่เรามาฝากวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทยค่ะ เป็นเรื่องของการแฮ็ก มีคนไปลองแฮ็กแล้วแฮ็กได้ด้วย
อืม
แฮ็กรถคันนี้ได้ตั้งแต่การเปิดประตูโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจ เปิดปิดกระจกข้างได้เลย
อืม
ซันลงซันรูปสั่งการได้หมดทุกอย่าง ทั้งหมดนี้เนี่ยเพียงแค่ใช้เบราว์เซอร์ในรถในการสั่งงานนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดรถคันนั้นเนี่ยต่ออินเทอร์เน็ตอยู่สามารถทำการแฮ็กได้เลย
พูดง่ายๆว่าเหมือนกับว่ามีอุปกรณ์ข้างนอกแล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปที่เบราว์เซอร์ของตัวรถ
ใช่
Tesla
แล้วก็สามารถทำการได้ทุกสิ่ง น่ากลัวมาก แต่แต่เขาก็บอกว่าสิ่งนี้มันมันไม่ได้ง่าย แต่มันก็เกิดขึ้นได้ไง งานนี้เนี่ยหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นมาภายในเวลาประมาณสัปดาห์นิดๆเนี่ย Tesla ก็ออกมาบอกว่าทำการอุดช่องโหว่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ต้องกังวล Tesla รุ่นที่จะมาขายในบ้านเรา
ใช่
ก็จะไม่มีช่องโหว่แบบนี้ แต่อาจจะมีช่องโหว่ใหม่
จะมาขายในบ้านเราด้วย
ถ้าจะมาขายในบ้านเราหรือเปล่าเออ
เออครับก็เหมือนกับว่าทาง Keen Security Lab นี่แหละเป็นคนที่แบบว่าค้นพบเจอช่องโหว่
ค่ะ
demo ให้ดูเอาคลิปขึ้น YouTube แล้วก็รายงานทาง
อืมค่ะ
Tesla ไปว่าเฮ้ยฉันสามารถแฮ็กได้นะโดยที่ไม่ต้องไปแตะตัวรถเลย
แม้จะยุ่งยากมากก็ตาม แต่ก็ทำได้นะเออ
เอ้ยทำได้ทำได้ใช่ไหมครับ
นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนละกัน แต่ก็ถือว่าเป็นการตอบสนองที่ค่อนข้างจะรวดเร็วกับทาง Tesla นะ ที่ออกมาบอกว่าแก้ไขทุกอย่างภายในเวลาประมาณ สิบ วันเท่านั้นเองช่วงของ
อืม
Hot Battle เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องประเด็นของกล้อง เมื่อกล้องมือถือกำลังบูมแบบนี้ กล้องแบบเดิมๆ Compact ดี เอส แอล อาร์ หรือว่า Mirrorless ยังจำเป็นอยู่หรือไม่